พงคิดถึงโบมากรู้ไหม
พงนอนกับผู้หญิงคนอื่น แต่กล้ามาพูดว่าคิดถึงโบ จิตใจพงทำด้วยอะไรอะ ไม่มีความละอายใจบ้างเลยเหรอ
พงรู้ พงผิดพงขอโทษพงยอมรับผิดทุกอย่าง โบจะด่าอะไรพงก็ได้นะแต่โบอย่าลงโทษพงด้วยการตัดขาดจากพงเลยนะ โบ พงไม่เคยรักผู้หญิงคนนั้นเลย
พงพูดตลกอะไรอะ พงมีลูกกับผู้หญิงที่พงไม่ได้รักอย่างนั้นเหรอ
พอแล้วพอแล้ว อย่าทำอะไรพี่พงษ์เลยนะ
แกต้องแต่งงานกับน้องสาวฉัน
ผมทำแบบนั้นไม่ได้
แกทำน้องสาวฉันท้อง แล้วคิดหนีความรับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ ได้ ถ้าแกไม่ยอมแต่ง ฉันจะตามเล่นงานทั้งชื่อเสียงและชีวิตของแกให้ป่นปี้เลย และกับสิ่งที่น้องฉันได้เสียไป ถ้าแกกล้าเสี่ยง ก็ลองดู
เขามาฟังพงเล่นดนตรีทุกคืน ด้วยความใกล้ชิด พงเลยพลาดไป แต่พงไม่เคยตั้งใจที่จะคิดจริงจังกับเขาเลยนะโบ
ความไม่ตั้งใจของพง มันคือความมักง่ายของผู้ชายเห็นแก่ตัว
พงผิดไปแล้วพงขอโทษ โบให้อภัยพงได้ไหม พงรักโบนะ รักโบคนเดียวเท่านั้น โบจะให้พงทำยังไง พงจะทำให้โบทุกอย่าง
คุณหนู
อย่าไปจากพงเลยนะโบ
พงรู้จักความรักด้วยเหรอ ขึ้นชื่อว่าผู้ชาย มันก็แค่อยากสนองตัณหาเพื่อความต้องการของตัวเองเท่านั้นแหละ พงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผู้ชายพวกนั้น สกปรกเห็นแก่ตัวที่สุดปล่อยโบปล่อย
คุณหนูคุณหนู
โบบอกให้ปล่อย
หน้าด้าน แกไม่รู้หรอว่าผู้ชายที่แกกอดอยู่เขามีเมียแล้ว
นี่นี่กำลังเข้าใจผิดนะ
นี่ได้ยินกับหูเห็นกับตาพี่พงษ์ให้นีกินยานอนหลับแล้วก็มาหานางนี่ พี่พงษ์ทำแบบนี้กับนีได้ยังไงแล้วไม่ต้องมาบอกแล้วเป็นแค่เพื่อน
พงษ์ อธิบายให้ผู้หญิงคนนี้เขาเข้าใจด้วยนะ โบมีธุระ
จะไปไหนฮะโอ๊ย
นี่นี่ปล่อยคุณหนูเดี๋ยวนี้นะ
คนไร้ยางอายหาผู้ชายไม่ได้แล้วเหรอถึงต้องมาจับของคนที่เขามีเจ้าของแล้วอะ
แล้วเธอไม่ถามสามีเธอหรอ ว่าใครมาก่อนใครมาหลังใครแย่งใคร
แกหมายความว่าไง
ใครมาก่อนมาหลังมันไม่สำคัญหรอก เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณหนูของฉันเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไอ้พวกเศษเศษเหลือๆมันก็เป็นได้แค่เมียน้อย
ว่าไงล่ะพงษ์
โบ
พี่พงษ์อย่าตามมันไปนะ พี่พงษ์ พี่พงษ์
บัคกะบูอินเตอร์